วิธีใช้งานก็ ไม่ยากครับไม่ยากให้เราเข้าเกมก่อนครับ เออเซิร์ฟนี้อย่าไปเปิดอะไรแปลกๆนะครับเดี๋ยวมันตรวจเจอ ซี อี ซี Engine อะไรนี้ครับอย่าไปเปิดนะครับ เข้าเกมก่อนครับค่อย run โปร รอ run อยู่หน้าเลือกเซิร์ฟครับ ก๊อปคีย์มาเลย หาไม่เลือกอันนี้ครับ อี พี สามสิบสาม ครับกดใช้งานเข้าไป รอให้โปรขึ้นก่อนครับนี่ครับหน้าต่างโปรมาแล้ว มันไม่มันไม่ทับหน้าต่างเกมอ่ะพี่อะ
เออ
อะไรวะ หน้าต่างแล้วเรา
กด insert ดิพี่กด insert กด insert ได้ไหม
เราลากออกมา แล้วก็ล็อกอิน เอ่อเซิร์ฟนี้แมวยังไม่ได้เวลนะครับเอ่อถ้าจะไปดูวิธีใช้งานก็ไปดูในช่อง YouTube เก่าๆครับนี่ อันนี้เชื่อมโปรตรงนี้กด เอฟ ห้า หนึ่งที นี่ครับเสร็จแล้ว นี่ครับเชื่อมโปร วิ่งไวก็ เหมือนเดิมครับชั่น เอ่อคน on เยอะนะครับเซิร์ฟนี้ นี่ครับประมาณนี้นะครับติดละ ไม่ตันไม่ล้ม เอ่อ การถ่ายนะครับ skin warp นี่ครับ warp ประมาณนี้ combo skill นัดไก่บิงไก่นะครับ skill cooldown ดูดมอน เอ็ม สามไม่ cooldown แล้วก็ นี่ครับ ก็ฟังก์ชันก็น่าจะประมาณนี้โอเคเดี๋ยว test ให้ดู อย่างเวลไม่เยอะนะครับเนี่ย ก็ แดดไก่ ใช้ได้ โอเค ยังไม่มี skill หมูนะครับมันก็เลยไม่ดูดมอน
ไปเรียบร้อยกูแตกไอ้เหี้ย
เอ่อดูดมอน ไม่ดูดมอนนี่มันต้อง skill ไหนนะพี่นะ น้อยๆ อะไรวะ โอเค อันนั้นก็เหมือนของเซิร์ฟแท้เลยครับ ประมาณนี้ เซิร์ฟเวลง่ายครับ ของน่าจะมีราคากว่า โอเค ลองไล่ ครับ ประมาณนี้ โอเค ที่ดูก็จะประมาณนี้แหละครับ ส่วนวิธีใช้ก็เดี๋ยวไปเวลก่อน เดี๋ยวกลับมาสอนใหม่ สวัสดีครับ